ท่านสมดุล อุดเจริญครับ
ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมสมดุล อุตเจริญสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตเจ็ดอำเภอฝาง แม่อายชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่พรรคประชาชนครับวันนี้ผมขออภิปราย สนับสนุนรายงานผลการพิจารณาศึกษาเรื่อง ญัตติการพิจารณาการแก้ไขปัญหาการจัดการขยะและสิ่งแวดล้อม ปัญหาขยะมีความสำคัญต่อสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมากและคุณภาพชีวิตของพวกเราทุกคนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ประเทศไทยผลิตขยะมูลฝอยจำนวนมาก มากถึง ยี่สิบหกจุดเก้าห้า ล้านตันต่อปีหรือประมาณ เจ็ดหมื่นสามพันแปดร้อยสี่สิบ ตันต่อวันเฉลี่ยแล้วคนไทย ผลิตขยะได้ถึงวันละ หนึ่งจุดหนึ่งสอง กิโลกรัมต่อคนต่อวันเฉพาะในกรุงเทพและปริมณฑลซึ่งมีขยะ เคยมีสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นสองพัน เจ็ดร้อยสี่สิบแปด ตันต่อวัน แม้จะมีการรีไซเคิลนำขยะไป รีไซเคิล เป็นจำนวนมากแต่ก็ยังเป็นแค่เพียงบางส่วน คือ เก้าจุดสามหนึ่ง ล้านตัน ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เพียง ศูนย์จุดศูนย์ เจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ และยังมีขยะอีกมากที่ไม่ได้รับการจัดการอย่างเหมาะสมขณะนี้มีหลุมฝังกลบแบบเทกองซึ่งไม่ถูกหลักวิศวกรรม จำนวนมากถึงเกือบ สองพัน แห่งทั่วประเทศ ส่งผลให้เกิดมลภาวะและสิ่งแวดล้อมตามมา ท่านประธานครับ เชื่อไหมว่าขณะนี้ประเทศไทยติดอันดับสิบของโลกในเรื่องปริมาณขยะที่ไหลลงสู่ทะเล ซึ่งเป็นปัญหาในการจัดการขยะที่ไม่เพียงพอ เราไม่เพียงแต่จัดการขยะบนบกเท่านั้นครับเราจึงต้องคำนึงถึงการกำจัดขยะในทะเล ด้วย ซึ่งขยะที่ไหลลงสู่ทะเลจะส่งผลกระทบต่อสัตว์น้ำระบบนิเวศและชุมชนที่พึ่งพาทรัพยากรทางทะเลเพื่อดำรงชีวิต ขยะที่ไหลลงสู่ทะเลไม่เพียงก่อให้เกิดความเสียหายต่อสิ่งแวดล้อมแต่ยังส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศอีกด้วย กระทบต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวการประมง สัตว์ทะเลจำนวนมากที่ได้ รับผลกระทบก็คือการกลืนกินพลาสติกเข้าไปทำให้เกิดการเสียชีวิตของสัตว์น้ำเหล่านั้นจำนวนมาก อีกปัญหาหนึ่งครับคือ เครื่องจักรและอุปกรณ์กำจัดขยะที่กลายเป็นขยะเสียเองนั่นคือการขาดการดูแลเอาใจใส่เราต้องมีการวางแผนจัดการที่ครบวงจรรวมถึงการซ่อมบำรุงเครื่องจักร เราต้องเพิ่มบุคลากรที่เชี่ยวชาญ รวมถึงการส่งเสริมความร่วมมือจากภาคเอกชนด้วย ท่านประธานครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งทางบกและทะเลเราต้องมีแนวทางและนโยบายที่จัดการขยะรวมถึงการดูแลเครื่องจักรอุปกรณ์ต่างๆเพื่อให้ไม่ให้ขยะกลายเป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม และเราต้องวางแผนรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดอย่างไร ปัญหาขยะมูลฝอยที่เกิดขึ้นในประเทศไทยต้องเผชิญกับปัญหามากมายไม่ว่าจะเป็นปริมาณขยะที่เพิ่มขึ้น การกำจัดขยะที่ไม่เพียงพอ ผมจึงขอเสนอนโยบาย เพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านี้อย่างเป็นระบบดังนี้ครับ หนึ่ง การจัดการขยะที่ต้นทาง ลดการใช้พลาสติก แบบใช้ครั้งเดียว ส่งเสริมการคัดแยกขยะที่ต้นทาง สร้างแรงจูงใจทางเศรษฐกิจ สอง การปรับปรุงระบบขยะ ปรับปรุงระบบกำจัดขยะให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น เช่นการพัฒนาเทคโนโลยีการรีไซเคิล กำกับดูแลโรงงานขยะ กำจัดขยะให้เป็นมาตรฐาน เพิ่มจำนวนสถานีขยะแปรรูปขยะเป็นพลังงาน สาม การบริหารจัดการเครื่องจักรและอุปกรณ์ ที่กำจัดขยะ ต้องมีการบำรุงเครื่องจักรอย่างต่อเนื่อง เพื่อลดปัญหาการชำรุดและกลายเป็นขยะเสียเอง สนับสนุนการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยี เครื่องจักรรีไซเคิลเพื่อรองรับปริมาณขยะที่เพิ่มขึ้น สี่ การจัดขยะทาง ทางทะเล เพิ่มจุดดักจับขยะในแม่น้ำลำคลองเพื่อป้องกันการไหลลงสู่ทะเล บังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวกับการทิ้งขยะลงทะเลอย่างจริงจัง สนับสนุนอุตสาหกรรมการผลิต วัตถุ ชีวภาพ และห้าการเตรียมความพร้อมกับความรับมือสถานการณ์ที่ฉุกเฉิน ต้องมีการพัฒนาแผนรองรับภัยพิบัติสิ่งแวดล้อมที่จะเกิดขึ้นด้วย และที่สำคัญอีกหนึ่งก็คือเราต้องจัดตั้งกองทุนเพื่อกำจัดขยะในกรณีฉุกเฉิน เช่นเวลาน้ำท่วมเกิดขยะ ไม่ไม่สามารถนำขยะไปทิ้งได้ สรุปปัญหาขยะต้องเป็นปัญหาที่เร่งด่วน ที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน การจัดการขยะอย่างเป็นระบบและครบวงจร ผมขอเรียกร้องให้ทุกท่าน ช่วยกัน สนับสนุน การผลักดันการแก้ไขขยะอย่างจริงจังต่อไปครับ ขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับต่อไป